สวัสดีจ้าแม่สวยพาหมูมาเก็บเห็ดอะพูนาหมูกำลังเก็บเห็ดจ้าแม่สวยพอแล้ว3-4ดอกแล้วจ้านี่ งามอย่างงามเลยจ้า นี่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 จ้า ได้4ดอกเลยจ้า ไหนไหน นี่จ้ะ4ดอกจ้ะได้4ดอกเลยจ้ะ พากันมาเก็บเห็ดหอมจ้าได้4ดอกไปแล้ว จัดไป4ดอกแล้วจ้าดู งาม งามดอกงามงาม นี่นี่จ้ะ อย่างสูเลย อย่างสวยหรูเลย ดูเห็ดนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดอกเบ้อเลยดูดอกใหญ่ใหญ่เห็ดอีหยังน้อนี่โน มันแรงเพิ่งฝนเพิ่งจะตกเมื่อคืนนี้เองมันก็เลยเป็นอย่างนี้ นู่นดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเหลืองดอกเบ้อเร่อเลย เห็ดผึ้งเหลืองดูดอกมัน ดอกจะนี่ โอ้ย ดูเขาดอกเขาดูเขา ดูเขาดอกเขา ดอกใหญ่มากเลย เบิ่งเลิ่งเลย แต่มีอายุแล้ว ถ้ามีอายุแล้วไม่เอาหรอก หาเอาที่นางหนุ่มๆอยู่ ถ้ามีอายุแล้วไม่ค่อยเอาอะ ดูนี่ก็สวยสวยเบิ่ง นี่ก็สวยสวยดู ปะการัง เห็ดปะการัง ก็ไม่ ดูดิดอกนี้ก็หูเท่า ปูบสูบแล้ว ดู เห็ดผึ้งอะไรเนี่ยเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันตูบสูบแล้วเนี่ยดู ดอกเบลโล <laughs> ดอกเบลโลเลย ดอกเบลอเบล่าเลย ฮะ มันเหมือน
จับไปปุ๊บแตกปั๊บเลย
มันเหมือนเห็ดอันนั้นอะ เหมือนเห็ดอะไรเห็ดดำอะ
เนี่ย เนี่ย
แต่มันไม่ใช่เหมือนจะเป็นเห็ดดำแต่มันไม่ใช่
เนี่ย
มันต้องเป็นเห็ดดำมันต้องเป็นก้อนเป็นกลุ่ม มันก็เลยไม่ค่อยนี่ นู่นไปพาสู่ไปดูเห็ดดำแถวนั้นอยู่ นี่ไงดอกหนึ่งสองดอกจ้ะเจอสองดอกมาแล้วจ้ะนี่ดู เห็ดนี่แหละเห็ดหอมดู สวยมากเลยนี่ดอกหนึ่งกำลังพ้นดินขึ้นมา นี่ขาเบ้อเร่อเลย นี่โอ้ยดึงขาไม่ขึ้นเลยดู โอ้ยหนอนเยอะ หนอนเยอะจังเลย
อืม
ดู
ได้ไหมนี่
นี่ โอ้ยขาใหญ่เลยดู งามมากเลย
เมื่อกี้นุกก็ถอนอันนี้เมื่อกี้
โอ้ยงามมากเลยดูดิ
นุกก็ถอนขาไม่เลยแบบนี้อีก
งามมากเลย งามมากเลยดู ไหนไหนดูดอกสวยไหมเอามาดู
น้อยนี่ขาลายแต่ว่ามันนี่เต็มมือหน้าเห็ดอะไรน่ะ
โอ้โหดอกเห็ดอะไรของเขาวะเนี่ยดูดิ ดอกเพิ่นนะ <laughs> ป้า ดอกเห็ดอีหยังล่ะคือดอกเป็นต้นแกงแซ่บคือจังเห็ดกระด้างบ้านเฮาคักแท้เลยนี่
นี่มันใช้ได้อยู่ดิ พี่น้อยนี่มันก็ใช้ได้อยู่เนี่ย
อะไร
คงเรื่องขาลายแต่นั้นมันใหญ่แต่ เนี่ย
อุ้ยดอกนี้ยิ่งใหญ่มากเลยดู ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆดู ดูเบ้อเร่อเลย ดูนู่นเห็ด ไม่รู้เห็ดอะไรบ้างดู โอ้ย ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะดู ดอกมันสวยๆทั้งนั้นเลย ดูเห็ดหอมดอกนี้น่ะ ดอกใหญ่มากเลย โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเลยดู ดอกเห็ดเขา ดูอะไรวะเนี่ยเป็น ดูเห็ด อ๋อดู เห็ดหนังไก่ ดู ยายสวยไม่กินเห็ดหนังไก่ ยายสวยไม่กินเห็ดหนังไก่ ยายสวยไม่ชอบกินเห็ดหนังไก่ยายสวยกินเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานดูเห็ดหนังไก่โอ้ยดู สวยจังเลย ดูหินี่เพิ่นเห็ดผึ้งเนยเพิ่น ผู้บางคนเพิ่นก็มักเห็ดผึ้งเนยมันหวานเพิ่นว่า ส่วนมากแม่สวยสิบ่กินเห็ดผึ้งเนย สิกินเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งคัดอยู่ นี่ เห็ดผึ้งเนย เห็ดเหมือน เห็ดอันเห็ดหยังกับบ้านเฮานะเห็ดนาละมุมนาเมาแหมเนี่ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้าเห็ดหอมจ้า ดอกสวยๆค่ะดอกสวยๆจ้ะนี่ นี่ มาสวยมาหลาแม่สวยมาหลาผลเลยก็เลยได้ดอกประมาณนี้แหละ <laughs> มาหลาเพิ่นหลายๆ ก็เลยบ่ได้ดอกตูมน้ำเพิ่นได้แต่ดอกบานๆน้ำก็ได้หลาย ดอกบานก็ได้หลายเนาะ ดูอันนี้ก็มันสวยจังเลยเนาะ ดูมันงามงามงาม ไหน เออมันเป็นหนังไก่
หนังไก่ไหม
ใช่เห็ดหนังไก่ ใช่มันเป็นเห็ดหนังไก่เว้ยแต่ ค่อยไปกินเห็ดหนังไก่
ดูก็รู้เพราะว่ามันดูทีวีเยอะไง
<laughs>
ดูเขาเก็บเห็ดไง
ดูทีวีเยอะ
เห็ดหนังไก่
กินได้เห็ดหนังไก่ก็อร่อยไอ้ยายะ
กินได้
เขาชอบเห็ดหนังไก่ มันอร่อยเขาว่า
นู่นน่ะพี่น้อยซ้ายมือมัน นู้นน่ะซ้ายมือดอกนี้
เออเดี๋ยว
เห็ดหนังไก่หนังไก่
นี่นะโอ้เห็ดหนังไก่กำลังขึ้นใหม่ สวยๆทั้งนั้นเลยดู นี่ ไม่ค่อยชอบหน่อยเห็ดหนังไก่ไม่กินหนังไก่ ดูมีแต่ดอกงามๆเลยล่ะเห็ดหนังไก่อ่ะ สวยๆอ่ะ เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ ดูปะการัง ปะการังบก งามจริงๆดู มันเป็นพืชไปหมดเลยดู มันอยู่ในมีเนี่ย ดูงามหลาย เวลาโดนฝนอย่างเงี้ยนิ่มนิ่มบัดดีโดนแดดหน่อยกรอบเลยนะเนี่ย งามมากเลย ไม่สวยชอบอ่ะ นี่ ดูมัน งามงามจริงๆนะ งามมาก นี่ ดู สวยงามไปหมดเลยดู งามจริงๆนะดู เนี่ย ขาวๆมองขาวๆเนี่ยมันเป็นปะการัง เรียกปะการังบก ดูเห็ด ผึ้งเฒ่าแล้ว นี่เห็ดผึ้งขาลายเฒ่าแล้ว ดูปะการังมันสวยจริงๆ มันเท่าหมดเลยเหรอ โอ้มันเท่าหมดเลยนู่นดูดิดูนู่นก็เต็มไปหมดเลยแต่มันเท่าแล้วเนี่ย ทำไงวะเนี่ยดูดูดูนี่ดูดิ ดูนี่ ดูนี่ มันเยอะจริงๆเนาะแต่มันก็เท่าเนาะ
อันนี้มันเท่าอย่าง อันนี้มันเท่าอย่าง
ไม่เท่าไม่เท่า ดูดิเรามาไม่ทันมันเหมือนเขาเรามาไม่ทันดอกตุมๆมันเหมือนเขาเนาะ ดูดู ใช่หมดเลย ดู ดอกบานเต็มไปหมดแต่ไม่ทันดูดอกสวยมากจะดอกนี้ค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรเห็ดอะไรมาดูนี่ดูดิสวยสวยดู สวยมากเลยนะ ดู ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร สวยจริงๆดูเห็ดเนี่ย เรียกเห็ดคนเอิ้นเห็ดอย่างเห็ดหาดเนาะบ้านเฮาสิเอิ้นเห็ดหาดบุมันสิเป็นอย่างคือเห็ดหาดบ้านเฮานี่ล่ะนี่ พวกนี้ เห็ดอันนี้นะ สิเป็นเห็ดหาดคือบ่เห็ดหาดบ้านเฮา มันสิหลายเจ้ะเห็ดยังไงแต่แม่สวยบ่กินเห็ดอันนี้ แม่สวยสิกินโอ้ยเนี่ยแม่สวยอันซ้อนนี่ให้เบิ่งเนี่ยงามคักหลาย งามงาม อันนี้มันรู้เห็ดอะไร เนี่ย มันก็งามงามนี่ดอกมัน ตะปุติปิอยู่งามงามดู ดูเพิ่น ดอกงามงามแต่ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร เห็ดน่ารัก เห็ดน่ารักจ้ะ ดู เห็ดน่ารัก เห็ดกินไม่ได้จ้ะนี่ เห็ดน่ารัก เห็ดน่ารักเฉยๆน่ารักกินไม่ได้ นี่เห็ดผึ้งขาลาย นี่ก็แกงอร่อย แต่สงสัยมีอายุแล้วไม่สวยเลยไม่เอา หาที่ไม่มีอายุหน่อย ทางเดินทางคนเดิน ทางคนเดิน ดูนี่ อันนี้ก็เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเนย ดูเห็ดเพิ่นเห็ดหนังไก่ดูงามจริงๆดู ดอกเพิ่นนะ ป้อดอกเพิ่นงามบ่เจ้าว่า ดอกงามอีหลีเบิ่ง เบิ่งพุ่นน่ะเห็ดแดง เห็ดแดงมันเฒ่าแล้วจ้าเบิ่งเห็ดแดงเฒ่าแล้วเบิ่ง งามคัก พุ่นน่ะ หลายคัก อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกเพิ่นเฒ่าแล้วนี่เห็ดแดงอ้าวมีดอกนึงนี่ ยังว่าท่านเฒ่าเลยนี่อ้าวนี่ มีดอกเดียวที่ว่าท่านเฒ่าใช่ นี่ ดอกงามเห็ดตะปูอยู่ เก็บเอา นี่สองดอก สองดอกจ้ะนี่นี่ นี่ นี่จ้ะ สองดอกจ้ะสองดอกได้มาสองดอกแล้วดู นี่ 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 ต้องเบิ่งคักๆ เด้นี่เนาะ มันก็สิได้นี่ นี่ เบิ่งนี่ นี่ หุ้ย กระโดดหนีจากแม่สวย แม่สวยก็นำเอาคือเก่านั่นล่ะ พุ้นน่ะ คันมักแล้ว อยู่ไสก็นำเอาคือเก่า กระโดดไกลปานใดก็นำเอา ว้าโธ่ มันเฒ่า มันแก่หมดแล้ว เบิ่ง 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 เบิ่งเห็ดอันนั้นเพิ่น เห็ดอิหยังก็ เห็ดหนังไก่เพิ่นน่ะ จะแม่นมันงามคักแหม เบิ่ง พุ้นน่ะ ดอกกำลังอ่อนๆ นั่นแหม อ้าโธ่ เพิ่นว่ามันแกงแซ่บเด้ เพิ่นว่ายำ ยำกรุบกริบกรุบกริบดีเพิ่นว่า แต่แม่สวยก็บ่เคยกิน แม่สวยบ่เคยกิน แม่สวยก็บ่กล้ากินคือกัน นี่ เห็ดอันนั้นเพิ่น เพิ่นตัวทากน้อยๆ เพิ่นกำลังกินอยู่ ฝนตกห่ำเพิ่น โอ้ย ต้นเพิ่นเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เห็ดดอกนี่ พุ้นเพิ่นขึ้นไปเทิงๆ พุ้นน่ะ เพิ่นขึ้นไปเทิงๆ ก็ลงมาเด้อ บ่มีแล้วล่ะ มันเฒ่าหมดแล้ว เห็ดนะ มันเป็นปะการังใหญ่ นี่ อันนี้ปลาเล็ก อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง งามแต่งามดู มันคนละสีดู อ้าว นี่ นี่ เห็ดอันนั้นกำลังสิขึ้นจ้ะ เห็ดเนี่ย เห็ดดำจ้ะ เพราะว่าแม่สวยเคยมาเก็บเห็ดดำนี่นะ เคยมาเก็บมัน นี่ได้ มีอยู่นี่ มีบ่หลาย นี่ เห็ดดำแม่สวยเคยมาเก็บมัน เห็ดดำ โอ้ย หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่ หลายอยู่นี่จ้ะ นี่จ้ะ อีกอันหนึ่ง นี่ เห็ดดำจ้ะ นี่ มันเคยเกิด แม่สวยเลยมาเบิ่งมัน มันเคยเกิดอยู่แถวนี้ เห็ดดำ นี่ ดอกกำลังเป็นแกงเป็นตาแซ่บเลย นี่ พุ้นน่ะ พี่ โอ้ย มันกันนี่แหละ ตัวนี้มันสิแก่แล้ว ตัวนี้แหม นี่ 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 นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย กำลังขึ้นจ้ะ มันกำลังขึ้นแหม เห็ดดำกำลังขึ้น โอ้ย งามคักแหม พุ้นแน่ ปีกายนี่ ปีกายแม่สวยก็มาเก็บอันนี้ แม่สวยเลยมาเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ มันขึ้นอีหลีจ้ะ มันขึ้นแล้ว นี่ ขึ้นแล้วจ้ะ ขึ้นแต่บัดนี้ ปีที่แล้วแม่สวยมาเก็บโอ้ย ได้ถังหนึ่งแหม อันนี้ก็บ่เห็นขึ้นคือขึ้นหน่อยแท้ นี่จ้ะ งามคักจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยแม่สวยฝนตกแห้งแล้วแม่สวยจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ แม่สวยเก็บเห็ดก่อนปานเห็ดก่อน จบก่อนจ้ะจบก่อนนี่จบคลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ